การเข้าทำธุรกิจลักษณะนี้เนี่ยมันเข้าลักษณะของเป็นการฉ้อโกงประชาชนแล้วนะครับ แล้วก็หลอกลวงเอาเงินคนไปเนี่ยมันเป็นความผิดมูลฐานเรื่องของการฟอกเงินนะครับ วันนี้เนี่ยผมเลยต้องมาแจ้งความดำเนินคดีนะครับบอสพอลแล้วก็อีก 5-6 บอสนะครับทั้งกันด้วยนะครับ จะมาวันนี้นะครับเห็นมาจะมาอ้างว่า ไม่รู้เรื่องเมื่อวานผมเห็นมีการโพสต์นะครับพี่รบกวนหน่อยนะ เมื่อวานเนี่ยมี
เวลาแถลงข่าวดูตำรวจเอาจริงเอาจัง
จากบริษัทดิไอคอนขึ้นว่าคุณการคุณแซมคุณมินนะครับไม่ได้เป็นผู้ลงนามหนังสือรับรองบริษัท
กับคนทำผิดงานเข้าเห็นข่าวเงียบเพราะอะไร
และไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้น
พอคนไม่สนใจเรื่องก็จะเงียบค่ะ
เป็นเพียงผู้ช่วยทำการตลาดนะครับ ผมจะบอกให้เลยนะครับ การดิฟออกอย่างเงี้ยนะครับ มันยิ่ง ชัดเลยนะครับว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนนะคุณมาบอกว่าตอนแรกเป็นบอสพอตอนนี้เอาละเรื่องจะถึงตัวนะครับ คุณมาบอกว่าอ๋อแค่เป็นผู้ช่วยการตลาด แต่ผมบอกไม่ทันแล้วครับนะไม่ว่าคุณจะเป็นบอสหรือเปล่านะครับ แต่การ กระทำ